หัวหน้ามหาลัยฮูฮั่น มีเพียงฉันเท่านั้นที่เป็นปีศาจหัวหน้ามหาลัยฮูฮั่นมีเพียงฉันเท่านั้นที่เป็นปีศาจไหนไหนขอทายหน่อย มหาลัยใช้เวลานานมากมันยากที่จะถือศิลปะการต่อสู้การแข่งขัน จะแสวงหาชื่อเสียงและโชคลาภเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะการต่อสู้ในประเทศจีนเท่านั้นเส้นทางสู่ศิลปะการต่อสู้นั้นยาวไกลและ รากฐานของศิลปะการต่อสู้การวางรากฐานที่มั่นคงเท่านั้นที่สามารถไปได้ไกลในอนาคตศิลปะการต่อสู้ต้องแข่งขันไม่ใช่เพื่อแข่งขันเพื่อความแข็งแกร่งและชัยชนะแต่เพื่อแข่งขันเพื่อศิลปะการต่อสู้และศิลปะการต่อสู้ฉันหวังว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะทำได้ดีที่สุดการเอาชนะคู่ต่อสู้คือความเคารพสูงสุดของคุณที่มีต่อผู้อื่นลัทธิรบกวนจิตใจฉันถ้าคุณรบกวนระบบกฎหมายของฉันคุณควรถูกฆ่าผู้ที่ทำได้ดีในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้และมีหัวใจที่จะฆ่าศัตรูศิลปะการต่อสู้ปีศาจสามารถแนะนำให้คุณเข้าร่วมแผนการกองทัพได้ฉันหวังว่าวันหนึ่งเราจะสามารถฆ่าศัตรูด้วยกันและก้าวเท้าบนเส้นทางสู่ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยกันศิลปะการต่อสู้นั้นง่ายมากการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับ2ระดับชาติเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ ได้เวลาทำงานแล้วไปกันเถอะนี่มันจบแล้วเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจบแล้วเหรอ ฉันคิดว่าพิธีเปิดจะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงซะอีกโชคดีที่มันจบลงครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นเขาทำได้แค่เหยียบอากาศแต่ตอนนี้เขาสามารถบินได้และด้วยผู้คนที่แข็งแกร่งหลายร้อยคนแต่เขาค้นพบฉันฉันจะไม่โดนทุบตีใช่ไหม ศิลปะการต่อสู้ที่เข้าร่วมการตอนนี้กำลังไปที่พื้นที่การแข่งขันรอบคัดเลือกกำลังจะเริ่มขึ้นนักเรียนศิลปะการต่อสู้เวทมนต์ช่วยรัฐมนตรีในการรักษาความสงบเรียบร้อยหากมีคนร่วมประเพณีอย่าฆ่าพวกเขา มันสำคัญอย่างแรกและอย่างที่สองมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ใช่ปัญหาแรกคือสองปัญหาดังที่ฝานปิงกล่าวไว้น้ำนิ่งในโลกศิลปะการแสดงหรือการต่อสู้ยังไม่กระฉับกระเฉงเพียงพอในตอนนี้เราทุกคนแก่และไม่สนใจแต่ตอนนี้เป็นเวลาที่ใจแต่ตอนนี้เป็นเวลาที่เลือดใหม่จะหลั่งไหลเข้ามาหากศิลปะการต่อสู้ปีศาจเคลื่อนไหวศิลปะการต่อสู้ทุกคนจะเคลื่อนไหวจากนั้นศิลปะการต่อสู้อื่นๆจะตามมารัฐบาลได้ส่งเสริมศิลปะการต่อสู้มาเป็นเวลานานและอาจไม่มีประสิทธิภาพในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้อีกต่อไปเรายังหวังว่า มูหวังจะแข็งแกร่งขึ้นแต่สมมุติฐานคือไม่มีข้อพิพาทใหญ่กับจินวูการแข่งขันที่อ่อนโยนเป็นสิ่งที่ดีและยังเป็นจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของมหาลัยปัจจุบันเรามีศัตรูฉกาจการแข่งขันของนักเรียนเป็นธุรกิจของนักเรียนและครูของเราจะไม่เข้าไปยุ่งคุณราชาไม่ได้โง่ตอนนี้จินวูยังมีคนที่แข็งแกร่งคุณภาพสูงอีก5คนหากคุณต้องการแข่งขันจริงๆคุณไม่กลัวศิลปะการต่อสู้เวทมนต์ <laughs> แค่ปากแข็งนะ อย่างไรก็ตามทำไมชายร่างเล็กฝานปิงถึงก้าวไปข้างหน้าในเรื่องของโม่โวตอนนี้ถ้าเขามีความคิดนี้เราควรทำตามทางของเขาเองความแข็งแกร่งยังคงอ่อนแอเด็กน้อยและโปรไฟล์สูงเกินไปการบรรจบกันของความคมชัดบางส่วนเอื้อต่อการเติบโตในอนาคตฉันเพิ่งได้ยินรายงานว่าเขาเทศนาในที่สาธารณะว่าทุกคนควรถูกฆ่าโดยศิลปะการต่อสู้ลัทธิ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีคนธรรมดาความสามารถคนธรรมดาสามารถพูดได้คนระดับสูงสามารถพูดได้ผู้ชายที่หยิ่งผยองที่ยังไม่โตเป็นเป้าหมายได้ง่ายฉันเข้าใจว่าเขาดูเหมือนจะมีความคิดบางอย่างเมื่อเร็วๆนี้ช่างเป็นต้นกล้าที่ดีในกรณีที่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณนะผังนี้ของถ้ำทัศนคติของเมืองหยินเฟิงตอนนี้ไม่ชัดเจนเมื่อเมืองสีเฟิงเข้าร่วมสงครามแรงกดดันของเราจะมากขึ้นคุณแน่ใจหรือว่าต้องการเข้าจิวปินมันยากถนนจิวปินยากเกินไปอาจจะ10 ปีอาจจะ20 ปีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันได้ทำหน้าที่ของฉันในสำนักงานรับสมัครการสั่งการแข่งขันศิลปะการต่อสู้นี้ยังเป็นการแข่งขันสำหรับนักเรียนใหม่อีกด้วยฉันไม่คิดว่าจะมีผู้อำนวยการสำนักงานรับสมัครที่ทำงานได้ดีเหมือนฉันเลยให้ขอบคุณพี่ชาย ครั้งนี้ฉันได้รับ 1,200 หน่วยกิตควรสามารถฝึกฝนได้ถึงเกรด 4 ฉันเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยการผลิตฉันเพิ่งก้าวเข้าสู่ขั้นของเกรด 3 และความแข็งแกร่งของฉันไม่แข็งแกร่งฉันทำงานง่ายๆทุกเดือนและมีรายได้หลายร้อยล้านดอลลาร์พวกเขาทั้งหมดเป็นคนของตัวเองด้วยความยินดียิ่งไปกว่านั้นมันไม่ใช่เงินของฉัน มันได้รับการสนับสนุนจากรุ่นพี่ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วยังไงก็ตามเครดิต 14,000 เครดิตของฉันออกหมดแล้วหรือยังมันถูกส่งทั้งหมดแล้ว งั้นฉันควรได้600 ล้านไหมใช่ตอนนี้ฝานชีดี้เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในศิลปะการต่อสู้เวทมนต์ดีมากเกือบ700 ล้านครั้งนี้ฉันทำงานได้เยอะมากจริงๆมูลค่าทรัพย์สินและเงินทั้งหมดถูกนับเป็นเงินมันคือ 1.3 พันล้านสามารถฝึกฝนได้สบายๆอย่างไรก็ตามสมมุติคือฉันมีความสามารถของฉันและโชคดี มีผู้บุกรุก ฆ่าหมดอย่าให้เหลือสักคน แชะแชะ การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ยุพินแห่งชาติ รอบคัดเลือกมีการเล่นติดต่อกัน7 วันการต่อสู้ที่มีความเข้มข้นสูงทำให้ศิลปะการต่อสู้บางอย่างหมดแรงและยังทำให้ศิลปะการต่อสู้บางอย่างโดดเด่นอีกด้วยในขณะนี้เหลือเพียง200คนและ100อันดับแรกสุดท้ายจะถูกตัดสินในวันนี้ในรอบสุดท้ายของ100อันดับแรกไม่มีใครบอกว่าตั๋ว 1,000 หยวนมีราคาแพงและมันก็ขายหมดแล้วเหลือรอบที่8ของการแข่งขันลัทธิเต๋าระดับสุดท้ายของการแข่งขัน100อันดับแรกเราได้เชิญฝานปิงประธานชมรมศิลปะการต่อสู้โม่โวมาเปิดพิธีการแข่งขันทันทีเย่เย่สุดยอดสุดยอดคุณสามารถโดดเด่นจากศิลปะการต่อสู้นับล้านในประเทศของคุณ และเข้าสู่200อันดับแรกพวกคุณทุกคนคือมังกรและนกฟีนิกซ์ในหมู่ผู้คนคราวนี้เจอกันหนึ่งประเด็นและอีกประเด็นหนึ่งฉันได้ยินมาว่าหลายคนได้รับ บาดเจ็บสาหัสในการแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากโม่โอสนับสนุนให้ทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันเราจึงไม่สามารถนั่งเฉย และไม่สนใจผู้บาดเจ็บได้แม้ว่าฉันจะไม่สามารถแทนที่ความเจ็บปวดของทุกคนได้แต่ก็ยังไม่มีปัญหากับการสนับสนุนยาอายุวัฒนะเล็กน้อยโม่โวได้ตัดสินใจคราวนี้ให้น้ำบำบัดสำหรับศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับบาดเจ็บในการแข่งขัน 1,000 ขวดการชุบแข็งกระดูกขั้น1 200 ยาอายุวัฒนะกลับสู่ชีวิตยาอายุวัฒนะ 10 ชิ้นน้ำบำบัดเป็นอุปกรณ์บำบัดที่ใช้กันมากที่สุดสำหรับศิลปะการต่อสู้การแลกเปลี่ยนศิลปะการต่อสู้เวทมนต์5เครดิตสำหรับขวด ยาอายุวัฒนะระดับกระดูก15เครดิตต่อชิ้น200เครดิตต่อยาอายุวัฒนะตลาดรวมคือ 17.3 พันล้านโมโวอันดับที่1ในมหาลัยอูฮั่น มันคู่ควรจะมีชื่อเสียงของมันไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงและโชคลาภแต่เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะต่อสู้ ฉันเชื่อสิ่งที่ประธานฝานกล่าวในพิธีเปิดขอบคุณประธานฝานขอบคุณโม่โวฉันคิดว่าฉันได้แค่บอกลาศิลปะการต่อสู้ในชีวิตนี้แต่ฉันไม่ได้คาดหวังฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลยคุณได้รับบาดเจ็บมากจนบอกว่าจะลาออกจากศิลปะการต่อสู้คุณยังมีเวลาว่างดูเกมไหมมีการกล่าวกันว่าศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยถูกจัดให้เพื่อยกระดับคุณคุณงี่เง่าคนไหนจากการบาดเจ็บร้ายแรงบอกมาเลย แม้แต่ประธานาธิบดีมักจะบอกว่ามันยอดเยี่ยมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีมากถูกต้องเขาไม่เพียงแต่เก่งศิลปะการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังหล่ออีกด้วยวาระของเรายังคงเป็นความก้าวหน้าที่เร็วที่สุดในวาระนี้ฉันหวังว่าประธานจะนำศิลปะการต่อสู้ปีศาจไปใช้ในข้างหน้าได้เสมอหล่อและแข็งแรงและใจดีคนงี่เง่าอย่างฝานปิงเงินนี่ไม่ใช่ของเขาคุณขอให้เขาจ่ายเป็นการส่วนตัวเหรอแต่ฝานปิงนั้นยอดเยี่ยมมากเกมมันเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ และทุกคนบอกว่ามันดีผู้เล่นศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ต้องขอบคุณฝานปิงที่ให้ยาการแข่งขันกลัวการบาดเจ็บมากที่สุดและค่ารักษาหลายสิบล้านและศิลปะการต่อสู้จำนวนมากไม่กล้าต่อสู้หนักเกินไปด้วยวิธีนี้ศิลปะการต่อสู้สามารถปล่อยมือและเท้าของเขาได้เต็มที่ฉันเกรงว่าตอนนี้มหาลัยหูฮั่นและท้องถิ่นจำนวนมากที่พร้อมทำตามเทรนดูจากถนนใครจะกล้าลงทุนมากขนาดนี้อาวุธวิเศษของเรามียาอายุวัฒนะและอาวุธสายการผลิตพวกเขาไม่มีมันและพวกเขาจะเสียเงิน 100% โดยการทำตามเทรนยิ่งไปกว่านั้นฝานปิงกำลังถอนเงินยาอายุวัฒนะและอาวุธที่ผลิตโดยมั่วโวในการปลอมตัวเราไม่มีสิทธิ์ขายให้กับโลกภายนอกแต่สิ่งเหล่านี้สามารถส่งไปยังโลกในนามของกำลังใจและค่าตอบแทนเพื่อแลกกับค่าตั๋วและค่าธรรมเนียมการออกอากาศหลังจากเกมนี้เวทมนต์และศิลปะการต่อสู้ได้รับทั้งชื่อและโชคลาภตารางมันไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงและโชคลาภนะ ให้ตายเถอะผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จในการยกระดับชื่อของเขาเองในเวลานั้นไม่ว่าเขาจะกลับไปที่ หนานเจียงเพื่อเป็นผู้ว่าราชการหรืออยู่ในโม่โวมันจะเป็นตรรกะและมีฐานมวลชนขนาดใหญ่เช่นนี้สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือความแข็งแกร่งคุณต้องถูกทุบตีอย่างโง่เขลาแน่ว้าวฝานปิงมาแล้วประธานฝานสวัสดีครับแฮ่แฮ่แฮ่เจ้าเลยฉันขอให้คุณไปที่หัวชินเพื่อเล่นการแข่งขันแลกเปลี่ยนแต่คุณแพ้จริงๆเกิดอะไรขึ้นหยางเมียวก็แพ้เมื่อเขาไปที่การประลองคุณสองคนฝึกซ้อมกันอย่างไรมันน่าอายไหมเพื่อนทุกคนเราร่วมชั้นเดียวกันฉันน่ะเป็นคนธรรมดาความก้าวหน้าของคุณช้าฉันผิดหวังจริงๆสุดยอดมันสุดยอดมากมันเป็นเกรด4เลยละเด็กคนนี้บ้าหรือเปล่ามันเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันสำหรับคุณยังปล่อยให้คนมีชีวิตอยู่ไหมนะอย่าชมฉันทุกคนควรทำงานหนักฉันจะไม่พูดอะไรอีกฉันจะรอคุณด้านบนสุดยอดความแข็งแกร่งของฉัน อย่างที่ฉันพูดความแข็งแกร่งคือราชาถ้าคุณไม่มีความแข็งแกร่งคุณไม่สามารถแสร้งทำเป็นแบบเขาได้คุณจะทำอะไรได้บ้างล่ะมันสมควรแล้วผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งและหน้าด้านมากกว่าใครๆ